ฟุตบอลอะคาเดมี่ภูเก็ต JK อะคาเดมี่ ฮัลโหล
มาไม่ทันก็แพ้บายนะครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18
การแต่ละคนถือบัตรของตัวเองในการรายงานตัวทุกครั้งครับ
ครับ
ถ่ายไว้ บัฟ
ครับแต่งบอลก่อนณัฐพล
อุลตร้าครับอุลตร้า
ยาสองครับ เรียนเลยครับ เดี๋ยวครับ
เจอกันเองไหมครับ
เลยสิ
โอเคครับ
กาญจนา
กาญจนาสองครับ
กาญจนาสองครับ เริ่มได้
ใช่ครับ เอาเบียดได้เปรียบครับเอาครับตัวใหญ่ รางวัล7 บาทนะครับ กลางสนาม2 ด่าน2 ด่านไม่ผ่าน
เข้าแล้วครับ เข้าไป เข้าไปแล้วครับ จบเกมครับ จบเกม กาญจนาภิเษกวิทยาลัยกระบี่
เอามาโอเค
รอง หนึ่ง สอง สาม ขนกันมาไกลจากประจวบคีรีขันธ์ครับ แล้วครับเข้าแถวถ่ายรูปครับ ยินดีกับแชมเปี้ยนด้วยครับ แชมเปี้ยนในวันนี้ครับ โรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยกระบี่ครับ ได้แชมป์ในวันนี้ครับ ในการแข่งขัน ฟุตบอล ขอบคุณสิงห์คอร์ปอเรชั่นนะครับ น้ำดื่มสิงห์ น้ำดื่มสิงห์ครับ